เอ๊ะวันนี้น้องไอสงสัยมาสายแน่ๆเลย
ใครมาสายจ้าไม่มีนะ
แหมพูดถึงก็มาพอดีเลย
แล้วแก้วนี้ชงให้ใครละเนี่ย
พี่ชงแก้วเนี่ยให้น้องไอโดยเฉพาะเลยนะ
เฮ้ยขอบคุณมากนะพี่ไม้ใจจริงๆเลย
แต่เดี๋ยวอะไปยกของให้พี่ที่โกดังหน่อยแล้วกัน
โหก็ว่าแปลก
หยิบมาตามที่พี่ list ไว้เลย
ๆให้ไปตอนนี้เลยปะโอเคโอเคมีอะไรบ้างนะเนี่ย ของที่สั่งมาแล้วจ้า
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ มาแก้วเนี้ยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าอ่ะเสร็จแล้ว
หุยอร่อยอ่ะพี่ไม้ เฮ้ยไม่เสียแรง